กลุ่มดาวสิงโตเล็กและกลุ่มดาวแมวป่า Leo Minor and Lynx ประกอบไปด้วย interaction ระหว่างกาแล็กซีและกระจุกดาวต่างๆ มากมาย ลองมาดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าเรื่องของกลุ่มดาวแมวป่าและกลุ่มดาวสิงโตเล็ก กลุ่มดาวเล็กๆที่อยู่แอบอิงอยู่กับเจ้าหมีใหญ่ Ursa Major หรือดาวจระเข้นะ แต่จริงๆก็มีวัตถุท้องฟ้าที่ลึกลับรอการค้นหาอยู่ในกลุ่มดาวนี้เนาะสำหรับสองกลุ่มดาวนี้ไม่ใช่กลุ่มดาวที่สว่างเท่าไหร่หรอก เวลามองให้มองไปทางทิศเหนือ กลุ่มดาวสองกลุ่มนี้จะขึ้นก่อนกลุ่มดาวหมีใหญ่หรือ Ursa Major นะครับเอ่อมองไปที่กลุ่มดาว Lynx ก่อนเนาะหรือว่าแมวป่า อันนี้จะอยู่นำหน้าเจ้าหมีใหญ่ แล้วก็อยู่เหนือต่อเจมินายหรือว่าคนคู่แล้วก็ออริก้าคือสารถีเนาะพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นกลุ่มดาวที่อยู่ค่อนไปทางเหนือของหกเหลี่ยมฤดูหนาวนั่นเอง หกเหลี่ยมฤดูหนาวถ้าเราจำได้ จากดาวนายพรานอยู่ตรงกลางเนาะขึ้นมาที่ดาวคาเพลล่าสารถีคลัสเตอร์พอลลักใช่ไหมครับ ทีก็คือไปต่อขึ้นมาข้างบนก็จะเจอกลุ่มดาว Lynx หรือว่ากลุ่มดาวแมวป่าเนาะตั้งชื่อโดยโยฮันเนสเอ่อเฮเฮเวเลียสในปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด กลุ่มดาวนี้ไม่ค่อยมีดาวสว่างไม่ค่อยมีที่รู้จักเอ่อปัจปัจจุบันเนี่ยก็ตั้งชื่อว่าเป็นกลุ่มดาวแมวป่าเนาะแต่ก่อนนะมันเป็นขอบเขตของกลุ่มดาวหมีใหญ่แต่ว่าปัจจุบันเขาแยกออกมานะครับ วัตถุท้องฟ้าอะไรมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง สำหรับกลุ่มดาวนี้ เออเวลาขึ้นตกจะขึ้นยังไงเขาจะขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือสูงทางทิศเหนือเนาะประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ องศา และตกทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ เออนำหน้าเจ้าหมีใหญ่ของเรานั่นเอง เออเดือนที่สามารถสังเกตเห็นได้เนาะก็คือจะเป็นเดือนไหนจะมักจะเป็นเดือนธันวาคมมกราคมเนาะสามารถสังเกตเห็นได้ตลอดทั้งคืนครับถ้าเป็นช่วงหัวค่ำแนะนำเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดือนกุมภาพันธ์จนกระทั่งถึงราวๆเดือนเมษายนนะครับ พฤษภาคมจะเริ่มเห็นได้แค่ต้นเดือนถ้าต้องการสังเกตในช่วงเช้ามืดเนี่ยแนะนำเป็นช่วงราวๆเดือนเอ่อสิงหาคมเป็นต้นไปนะจนกระทั่งถึงพฤศจิกายนนะครับ อ่าแต่ในขณะเดียวกันกลุ่มดาวกลุ่มต่อไปก็เป็นกลุ่มดาวสิงโตเล็กเนาะเอ่อกลุ่มดาวแรกที่เมื่อกี้พูดไป Lynx เนี่ยจะไม่สามารถสังเกตเห็นได้ในช่วงกลุ่มเดือนประมาณมิถุนายนกรกฎาคมนะครับ เอ่อซึ่งเป็นเดือนที่เอ่อดวงอาทิตย์เคลื่อนผ่านกลุ่มดาวคนคู่ในแถบใกล้เคียงกัน แต่กลุ่มดาวสิงโตเล็กจะขยับมาทางกลุ่มดาวสิงโตนะครับกลุ่มดาวสิงโตเป็นกลุ่มดาวของเดือนสิงหาคมเพราะฉะนั้นจะสังเกตไม่เห็นในช่วงเดือนสิงหาคมกันยายนเนาะสังเกตเห็นได้ตลอดทั้งคืนในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ครับสังเกตเห็นได้ในช่วงเช้ามืดช่วงเดือนมีนาคมจนกระทั่งถึงราวๆเดือนกรกฎาคมครับแต่ถ้าเกิดต้องการสังเกตในช่วงเช้ามืดเนี่ยสังเกตเห็นได้ในช่วงราวๆเดือน ตุลาคมเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงมกราคมครับ เอ่อ ทิศทางการขึ้นใกล้เคียงกันครับ ขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สูงทางท้องฟ้าทิศเหนือ และตกทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ สำหรับ เอ่อ กลุ่มดาว Leo Minor เนี่ย เอ่อ จุดสังเกตมองยังไง ให้มองไปที่กลุ่มดาวสิงโตนะครับ เห็นกลุ่มดาวสิงโตใช่ไหมครับ แล้วก็ให้มองหันก้มมาทางทิศเหนือ ให้สิงโตเรากลับหัวสักนิดนึง จะเจอสิงโตเล็กอยู่ข้างๆกันนะครับ อันนี้คือกลุ่มดาวสิงโตเล็ก เอ่อ ถ้าเกิดยึดจากกลุ่มดาวหมีใหญ่ หรือจระเข้ของเราเนี่ย ไอ้เจ้าแมวป่าของเราจะอยู่นำหน้าหมี แต่ว่าสิงโตเล็กเนี่ยจะเป็นอยู่ใต้ต่อหมีนะ จะเหมือนหมีมันเหยียบอยู่ โอเคไหมครับ วัตถุท้องฟ้ามีอะไรนั้น เราจะมาตามไปดูกันเลยนะครับ
ครับสำหรับ
เอ่อ กลุ่มดาวแมวป่าหรือ Lynx เนาะ เป็นกลุ่มดาวที่อาจจะไม่ได้มีจุดสังเกตชัดเจนอะไรเท่าไหร่ ลักษณะดาวจะเรียงเป็นเส้นตรง เรียงลงมาแบบนี้เนาะ ยาวๆลงมาเบี้ยวๆ ส่วนสิงโตเล็กก็จะเป็นดาวเรียงกันประมาณสามดวง คือแทบจะไม่มีลักษณะอะไรให้สังเกตชัดๆเลยนะ สำหรับกลุ่มดาว เอ่อ Lynx หรือว่าแมวป่าเนี่ย มีวัตถุท้องฟ้าคืออะไรคือ
นี่
เอ็น จี ซี สองสี่หนึ่งเก้า หรือ Intergalactic Wanderer อยู่ในกลุ่มดาวนี้ ทำไมถึงเรียก Intergalactic Wanderer เนาะ มันอยู่ห่างจากบริเวณที่เป็นกระจุกดาวแน่นๆ เป็นบริเวณที่โล่งๆ ไม่ค่อยเจออะไรเนาะ เหมือนเรามองออกไปนอกกาแล็กซี่ของเรานะครับ ซึ่งไอกระจุกดาวนี้ห่างมากเลยนะ ห่างออกไปประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น ปีแสงเนาะ ลองคิดดูว่าทางช้างเผือกเรารัศมีประมาณ หนึ่งแสน ปีแสงเนาะ อันนี้ห่างออกไปประมาณ สองถึงสาม เท่าเลยของรัศมีวงโคจรเส้นผ่าศูนย์กลางโดยประมาณนะ เพราะฉะนั้นจัดได้เลยว่ามันไกลมากๆจริงๆ อันดับความสว่างเนี่ย สิบ คือมืดมาก แต่ว่ามันเป็นกระจุกดาวทรงกลมที่อยู่ไกลมากๆจริงๆนะครับ เขาเลยมีชื่อ nickname หรือชื่อเล่นว่า Intergalactic Wanderer เนาะ เพราะว่าโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่กลางทะเลมาก ไกลสุดๆเลย อันต่อมาก็จะมีวัตถุท้องฟ้าอะไรอีก ก็จะมีเนี่ยนี้นะครับ เอ็น จี ซี สองหกแปดสาม ครับ เอ็น จี ซี สองหกแปดสาม เอ่อ อันนี้ก็คือมีชื่อเล่นว่า ยู เอฟ โอ Galaxy นะครับ ซึ่งมองไปเนี่ย มองไปเห็นไหม ลักษณะคล้ายๆ ยู เอฟ โอ เลยเนาะ เป็น เอ่อ Galaxy แบบ แบบสไปรัลหรือแบบกังหันนั่นเอง ค้นพบโดยวิลเลียมเฮอร์เชลในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด แทบจะหันขอบออกมาเข้าหาโลกเลย แต่ว่าไอ้อันดับความสว่าง เก้า คือมืดมาก แต่ว่ายังไงก็ตาม มันก็เป็นกาแล็กซี่ที่มีความแปลกมากๆเลย มองคล้ายๆ ยู เอฟ โอ ใช่ไหมครับ มองมองเผินๆเนาะ มืดๆ จริงๆมันอยู่ในกลุ่มดาวนี้ก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดมองจากกลุ่มดาวปูเนาะ ตรงนี้ มองขึ้นไปทางด้านบน จริงๆมันจะค่อนข้างใกล้ๆกับ ใกล้ๆกับกลุ่มดาวปูสักมากกว่าเนาะ โอเค ต่อไปก็คือจะไปยังกลุ่มดาวสิงโตเล็กนะครับ กลุ่มดาวสิงโตเล็กเนี่ย จริงๆแล้วก็แต่ก่อนนะ มันเขาก็ไม่ได้มีตั้งชื่อกลุ่มดาวนี้หรอก อยู่ทางเหนือของกลุ่มดาวสิงโตของเราเนาะ ไม่มีดาวสว่างเท่าไหร่ เอ่อ ตั้งชื่อโดยโยฮันเนส เฮเวเลียส เมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด เนาะ แต่ว่าก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่ในกลุ่มดาวนี้เหมือนกันครับ สำหรับ Honey's Warworld หรือว่า Space Oddity ก็คือ Spiral Galaxy ไอ ซี สองสี่เก้าเจ็ด ในกลุ่มดาวสิงโตเล็กเนี่ย มีความน่าสนใจอะไรบ้าง ก็คือสำหรับกลุ่มดาวนี้เนี่ย จะมีลักษณะของ กาแล็กซี่ดังรูปที่หนึ่งเนาะ เป็น Spiral Galaxy หรือ กาแล็กซี่กังหัน เอ่อ โคจรมาเฉียดเฉียดกับ กาแล็กซี่อันที่สอง ซึ่งเป็นกังหันข้างๆกัน หลังจากนั้นก็จะเหวี่ยงหางออกมา ซึ่งเป็น กาแล็กซี่ที่แบบเหมือนคล้ายๆแตกตัวออกมาเป็นหาง เขาเรียก Tidal Tail เนาะ กระจายออกมารอบๆ ทีเนี้ย ไอการที่ กาแล็กซี่สองอันมันมาเฉียดชนกัน แมส แมส หรือว่ามวลสารมันก็จะมารวมกัน ทีเนี้ยหลุมดำบริเวณ กาแล็กซี่ ไอ ซี สองสี่เก้าเจ็ด ซึ่งอยู่ตรงกลางเนี่ย มันก็ได้รับมวลเข้าไปเหมือนเติมพลังงานชาร์จแบต มันก็ส่องสว่างกลายเป็นควซา ควซาก็คือเชื่อกันว่าเป็นหลุมดำมวลยิ่งยวดที่สามารถปล่อยรังสีออกมา สว่างวับวับเยอะ เยอะมากๆเลย แต่ว่าไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าและส่วนใหญ่จะต้องใช้กล้องโทรทัศน์ในการสังเกตเนาะ อืม ทีเนี้ยควซามันก็ปล่อยลำแสงตู้มออกมา แล้วหลังจากนั้นลำแสงนั้นก็มาชนกับ เอ่อ หางบริเวณกังหันที่มัน ที่มันบิดออกมาทางด้านนอกเห็นไหมครับ ทางรูปที่สามเนาะ แล้วก็ไอ้แก๊สตรงเนี้ยที่มันได้รับพลังงานจากควซาเนี่ย แก๊สมันก็เรืองแสงแล้วมันก็ร้อนขึ้น ก็ทำให้เกิดการเกิดดาวฤกษ์ก่อกำเนิดขึ้นในแก๊สตรงนี้ที่มันได้รับพลังงานความร้อนอะไรกันไปเนาะ ก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างแปลกมากๆเลยสำหรับ เอ่อ ตัวผู้ทำ YouTube เนี่ย เพิ่ง เพิ่งมาเจอรู้จักกับเจ้า Honey's World นี้เป็นครั้งแรกเนาะ ก็จัดว่าแปลกมากๆเลย อันนี้ก็เป็นภาพถ่ายที่เขาถ่ายมาได้จาก Galaxy Zoo Team เนาะ ซึ่ง Galaxy Zoo Team ก็เป็นทีมที่สวนสัตว์ Galaxy เนาะ ก็เป็นทีมที่เขารวบรวมภาพ Galaxy โดยใช้นักดาราศาสตร์สมัครเล่น แล้วก็ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการ เอ่อ เหมือนจะวินิจฉัย แล้วก็ดูลักษณะของ Galaxy ต่างๆ เนาะ ซึ่งเป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่มากๆเลย ก็ต้องนับถือคนที่ทำกันเลยทีเดียว อันนี้ Galaxy ตรงข้างบนนี้ก็จะเป็น Galaxy ตรงที่เป็น Galaxy หลัก แล้วก็แก๊สสีเขียวๆข้างล่างก็จะเป็นบริเวณที่เกิดดาวฤกษ์เกิดใหม่ด้านล่างนั่นเองนะครับ แปลกไหมครับ และจริงๆมันก็มีวัตถุท้องฟ้าแปลกๆอะไรในกลุ่มดาวนี้ แต่อันดับความสว่างนี้เรียกได้ว่ามองไม่เห็นเลยเนาะ อันดับสิบสี่นี่คือสว่างมืด มืดสุดๆเลย มืดประมาณดาวพลูโตเลยเนาะ มืดมากๆ กาแล็กซี่แบบนี้ก็จะแบบเกิดการชนกัน แล้วก็เกิดวงแหวนเกิดอะไรต่างๆ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวในเอกภพที่ซับซ้อนและเราอาจจะไม่ได้เข้าใจในตอนแรกเลยเนาะ อืม โอเค ขอบคุณข้อมูลจาก constellation guide dot com นะครับ แล้วก็หวังว่าเรามาดูดาวในกลุ่มดาวที่ดูโล่งๆ อย่างเช่นแมวป่าและสิงโตเล็กเนี่ย จริงๆแล้วจักรวาลอันวุ่นวาย ก็มีเรื่องราวอยู่บนนั้นเยอะอยู่เหมือนกันเลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ